ผมอายุ 32 ปีครับ และคิดว่าคนที่โตมาในไทยรุ่นเดียวกันน่าจะคุ้นเคยกับช่วงเวลาพิเศษระหว่างวันที่โรงเรียนตอนเด็กๆ ที่เราจะได้กินอะไรอร่อยๆ แน่นอนว่าไม่ใช่อาหารกลางวัน แต่เป็นนมโรงเรียนที่ทั้งหอม มัน อร่อย นมวัวที่มีให้กินทุกวันต่อให้ไม่ชอบ ก็จะขอจะบังคับให้เรากิน นมวัวที่กลายเป็นนโยบายรัฐให้เด็กในช่วงวัยหนึ่งต้องได้รับทุกวัน มันสำคัญและจำเป็นขนาดนั้นได้ยังไง ทำไมดื่มนมถึงเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ อาหารชนิดแรกที่เรากินก็คือน้ำนมนั่นแหละ แต่ว่าพอหย่านมแม่ปุ๊บ เราก็ควรไปหาอย่างอื่นกินได้เหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆใช่ไหมครับ แต่มนุษย์มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิครับ ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเราสรรหากินนมสัตว์อื่นมาเรื่อยๆเลยครับ คือมนุษย์เรานะครับ พอหย่านมแม่ปุ๊บ ร่างกายเนี่ยจะเริ่มย่อยนมไม่ได้แล้ว และสิ่งที่ยืนยันได้ก็คือยังมีคนอีกจำนวนมากที่ดื่มนมแล้วบ่นว่าท้องอืด ท้องเฟ้อ เสียดท้องต่างๆนานานะครับ แต่ก็มีข้อค้นพบว่าไอ้คนจำนวนมากที่ดื่มนมได้เนี่ยแล้วไม่มีปัญหาเลย เพราะว่ามันมีการปรับตัว มีวิวัฒนาการและก็มียีนนมเกิดขึ้นครับ ที่ทำให้ร่างกายย่อยนมได้ขึ้นมา ซึ่งการจะเกิดอะไรแบบนี้ได้มนุษย์เราต้องดื่มนมกันมาเป็นเวลาหลายชั่วอายุคนนะครับ จริงๆ คนเรากินนมสัตว์อื่นกันมาตั้งแต่ก่อนจะมียีนนมด้วยซ้ำครับ มีหลักฐานชัดๆเลยว่ามีการบริโภคนมในเคนยาและซูดานมาตั้งแต่ราว 6,000 ปีก่อน หรือหลักฐานโบราณคดีในอังกฤษที่มีอายุเก่าแก่พอๆกัน ก็พบคนกลุ่มหนึ่งที่ดื่มนมมากพอ จนพบร่องรอยของนมบนฟันของพวกเขาเลยนะครับ หลักฐานที่เก่าขึ้นไปอีกก็คือหม้อต้มครับที่มีร่องรอยของนมถูกต้มไว้เนี่ยมีอายุราว 9,000 ปีก่อน พบบริเวณที่ราบลุ่มในตะวันออกกลางครับ คือหลักฐานมันดูกระจัดกระจายกันไปหมดนะครับ แต่นักวิจัยเขาก็อยากรู้เหลือเกินครับว่าคนเราเนี่ยมันเริ่มดื่มนมกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่ไหนยังไง จนพยายามศึกษาผ่านยีนนมครับ แล้วก็สร้างแบบจำลองการแพร่กระจายของยีนนมขึ้นมา แล้วก็ได้พบว่ากลุ่มสำคัญสำคัญเนี่ยเริ่มต้นจากแถวๆตอนกลางของยุโรปเมื่อราว 7,500 ปีมาแล้ว ถึงยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องชื่นชมในความพยายามของนักวิจัยมากๆ ที่พยายามหาคำตอบเหล่านี้กันนะครับ หลายพันปีที่ผ่านมาอาจจะไม่ชัดเจน แต่ที่ชัดเจนคือนมวัวแบบสมัยใหม่ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยเริ่มต้นเมื่อสักราว 200 ปีมานี้ และถ้าจะเอาที่มาที่ไปชัดๆ ก็คงต้องไปดูจากเจ้าพ่อนมวัวอย่างสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ผลิตนมวัวได้มากที่สุดในปัจจุบัน ในช่วงทศวรรษที่ 1840 ถึง 1920 อุตสาหกรรมกลั่นเหล้าในอเมริกาเฟื่องฟูมาก ผู้ผลิตแอลกอฮอล์หัวใสจำนวนมากเริ่มขยับมาเลี้ยงวัวนมกันมากขึ้น เพื่อเอากากธัญพืชในอุตสาหกรรมเหล้ามาใช้ประโยชน์ให้สูงสุดไปใช้เลี้ยงวัวครับ ถึงแม้นมจะไม่มีคุณภาพมากนัก แต่นั่นคือจุดเริ่มต้น ใช่ครับ ถ้าไม่มีโรงเหล้า ถ้าคนไม่ขี้เมา อาจจะไม่มีอุตสาหกรรมวัวนมขนาดใหญ่ในปัจจุบันก็ได้ ช่วงปี 1895 นมพาสเจอไรส์ที่เก็บได้นานขึ้นเริ่มต้นขายเป็นสินค้า ปี 1939 อุตสาหกรรมนมวัวโตแค่ไหนดูได้จากการเกิดสไตรค์ใหญ่ของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมครับ เนื่องจากราคาที่ไม่เหมาะสมจากบริษัทผู้รับซื้อ 1940 มีโครงการนมสำหรับโรงเรียนเริ่มต้นเป็นครั้งแรกในโรงเรียนที่มีรายได้น้อย คุ้นไหม 1946 ผ่านพรบอาหารกลางวันโรงเรียนแห่งชาติ ระบุว่าในมื้อกลางวันในโรงเรียนต้องมีนมให้ดื่ม คุ้นปะล่ะ ปี 1992 พีระมิดอาหารโดย USDA เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ระบุว่าควรดื่มนมเป็นประจำทุกวันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ช่วงนี้ตรงกับปีพ.ศ. 2535 ที่ในไทยมีโครงการนมโรงเรียนครับ ปีคศ 1993 แคมเปญโฆษณา Got Milk ดื่มนมยังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกและดำเนินต่อเนื่องมาครับ ถูกจัดให้เป็นแคมเปญโฆษณาที่ประสบความสำเร็จมากๆมาจนปัจจุบัน เพราะว่ามีความคิดสร้างสรรค์ มีการใช้คนดังต่างๆ แล้วมันก็ส่งผลต่อการบริโภคนมเพิ่มขึ้นเรื่อยมาเลยครับ ช่วงรู้ไว้โม แม้อเมริกามักจะครองแชมป์ประเทศที่ผลิตนมวัวได้มากที่สุด แต่ประเทศที่บริโภคนมวัวเยอะสุดคืออินเดียครับ คำว่าพาสเจอไรส์มาจากชื่อของหลุยส์ปาสเตอร์ นักเคมีและจุลชีววิทยาชาวฝรั่งเศสที่เราคุ้นเคยกัน คนเดียวกับที่คิดค้นวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้านั่นแหละครับ เอาจริงๆ ถ้าถามว่าทำไมดื่มนมถึงดี เราก็คงตอบกันได้ไม่ยาก เพราะว่าถูกสอนมาในโรงเรียนนะครับ มันมีคุณค่าทางโภชนาการ โดยเฉพาะมีโปรตีนและก็แคลเซียมสูง ซึ่งทำให้ร่างกายเราแข็งแรง กระดูกไม่ผุ ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ดี การดื่มนมในไทยก็เติบโตได้ดีด้วยเหตุผลอะไรประมาณนี้แหละครับ ในปีคศ 1907 มีการเลี้ยงวัวนมในไทยโดยชาวอินเดียที่อพยพเข้ามา แต่ไม่แพร่หลาย ปี 1920 มีการเกิดขึ้นของฟาร์มวัวนมที่จังหวัดประจวบ แต่ก็ยังไม่แพร่หลาย หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เกิดปัญหาขาดแคลนอาหารเป็นวงกว้าง มีการตั้งองค์กรยูนิเซฟในไทยขึ้นนะครับ ในปี 1948 สนับสนุนเรื่องโภชนาการในเด็ก มีการริเริ่มโครงการแจกเกลือไอโอดีนและดื่มนมในโรงเรียน ในปี 1960 ไทยร่วมมือกับอเมริกาครับทำการสำรวจโภชนาการครั้งใหญ่ในประเทศไทย พบการขาดสารอาหารและมีเด็กทารกเสียชีวิตในอัตราที่สูงกว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว <laughs> ใช่สิ เรามันไม่ใช่ประเทศที่พัฒนาแล้วนี่ ถัดมาอีก 2 ปีมีการร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยและเดนมาร์กเกิดฟาร์มโคนมและศูนย์ฝึกอบรมขึ้นที่มวกเหล็กสระบุรี ส่งเสริมให้เกิดการเลี้ยงวัวนมอย่างจริงจังและพัฒนามาเป็นองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยในที่สุด ช่วงปี 1962 ถึง 1971 มีการพยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์จากนมมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเนยแข็งนมผง ไอศกรีม โยเกิร์ต เนยสด นมข้นหวาน โดยโรงงานและสหกรณ์ที่สนับสนุนและอุปถัมภ์โดยรัชกาลที่ 9 นะครับ อย่างไรก็ดีการบริโภคนมในไทยก็ยังไม่แพร่หลาย และปัญหาโภชนาการของเด็กก็ยังไม่หายไปไหนเลย จนกระทั่งในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 7 มีการส่งเสริมกิจการโคนมจริงจังและรณรงค์ให้มีการดื่มนมมากขึ้นครับ ในที่สุดก็มีการจัดสรรงบประมาณให้เกิดนมโรงเรียนให้เด็กได้ดื่มทุกวันในปี 1992 หรือตรงกับพ.ศ. 2535 หลังจากนั้นมาก็มีรายงานว่าน้ำหนักและส่วนสูงของเด็กไทยที่ใช้เป็นตัวชี้วัดทางโภชนาการเนี่ยค่อยๆดีขึ้นมา หัวสั้น ช่วง 20 ปีมานี้หลังจากมีนมโรงเรียนก็ยังมีการรณรงค์ให้ดื่มนมอีกมากมายนะครับ เช่น โฆษณา
รักใครให้ดื่มนม
ที่หลายๆคนอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้าง หรือจะเป็นการส่งเสริมตามวาระอย่างวันนมโลกหรือ World Milk Day เนี่ยก็มีหน่วยงานมาให้ข้อมูลและชวนดื่มนมกันเรื่อยๆ เช่น ในปี 2021 กรมปศุสัตว์ก็ได้จัดกิจกรรมชวนให้คนไทยดื่มนมมากขึ้น ตั้งเป้าว่าจาก 18 ลิตรต่อคนต่อปีเป็น 25 ลิตรต่อคนต่อปีให้ได้ภายในเวลา 5 ปี เพื่อสุขภาพที่ดีและส่งเสริมเกษตรกรโคนมอย่างยั่งยืน หรือจะย้อนไปในปี 2019 กรมอนามัยก็เชิญชวนให้เด็กไทยดื่มนมวันละ 2 แก้ว กินไข่วันละ 1 ฟอง กระโดดโลดเต้น 60 นาที และนอนให้ได้ 9-11 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เพื่อช่วยเพิ่มความสูง โดยตั้งเป้าให้ความสูงเฉลี่ยของเด็กไทยอายุ 12 ปีเนี่ยสูงขึ้นจากเดิมประมาณ 5 เซนติเมตรภายในปี 2021 แต่นี่ก็ 2022 แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำได้ตามที่คาดหรือเปล่านะครับ ดื่มนมแล้วการเจริญเติบโตดี จนตั้งเป้าว่าถ้าดื่มนมร่วมกับอาหารและใช้ชีวิตที่เหมาะสมจะทำให้สูงขึ้นได้จากค่าเฉลี่ยเดิมเนี่ย ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นมมันดูเป็นเครื่องดื่มมหัศจรรย์มาโดยตลอด จนกระทั่งปัจจุบัน แล้วเอาเข้าจริงๆ มันมหัศจรรย์ขนาดนั้นเลย หรือเปล่า เราเข้าใจกันมาตลอดว่านมมีแคลเซียมสูง กินและจะช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง แต่ในปี 1997 มหาลัยฮาร์วาร์ดได้ทำการศึกษาเรื่องนี้ในผู้หญิง เพื่อจะดูว่ามันมีผลแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ผลจากกลุ่มตัวอย่างที่กินนมเกินวันละ 2 แก้วทุกวันเป็นเวลา 12 ปีออกมาว่า การดื่มนมมาตลอดนั้นไม่ได้ลดการเกิดขึ้นของโรคกระดูกพรุนและไม่เกี่ยวกับการแตกร้าวของกระดูก อ้าว มากไปกว่านั้นก็มีงานวิจัยอื่นๆอีกที่ได้ผลว่ายิ่งดื่มนมเยอะในช่วงวัยรุ่น มักจะกระดูกหักมากขึ้นในช่วงเป็นผู้ใหญ่ เอ้า อะไรกันครับเนี่ย หรือในปี 2004 ในอเมริกามีแคมเปญว่าดื่มนมสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ จนกระทั่งปี 2007 การเคลมแบบนั้นถูกสั่งให้เลิกให้หมด เพราะถูกทักท้วงและยังไม่มีงานวิจัยมากพอมาสรุปว่ามันช่วยลดน้ำหนักได้ตามที่อ้างกัน หรือแม้กระทั่งการรณรงค์ที่มีมาตลอดที่ทำให้ดูเหมือนว่านมเนี่ยคือสุดยอดอาหารสำหรับทุกคน แต่เอาเข้าจริง ๆ แล้วก็ยังมีคนจำนวนมากที่แพ้นม หรือไม่สามารถย่อยนมได้ เกิดอาการทางร่างกายตามมา อีกทั้งการบริโภคนมยังมีความเชื่อมโยงกับการเป็นเบาหวาน และโรคจากไขมันและคอเลสเตอรอลอีกด้วย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ถึงจะเริ่มมีข้อมูลใหม่ๆที่น่าสนใจและทำให้เราต้องชั่งใจในการดื่มนมแต่พอดีอยู่บ้าง แต่อัตราการเติบโตของการบริโภคนมในโลกเนี่ยก็ยังค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ก็นมมันอร่อยอะผลิตภัณฑ์จากนมต่างๆ ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปแล้ว ชากาแฟก็ต้องใส่นม เนยในขนมต่างๆ ไหนจะชีสจะโยเกิร์ตอีกอะไรอีก ยังไงก็ตามนี่มันปี 2022 แล้วครับ การเห็นต่างและพยายามเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าย่อมเกิดขึ้น เรื่องดื่มนมก็เช่นกัน ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพดีหรือสุขภาพแย่ที่เกิดขึ้นจากการดื่มนมแล้วครับแต่ยังมีแนวความคิดที่ทำให้เรื่องดื่มนมหรือไม่ดื่มนมขยับไปกว้างขวางขึ้นอีก ยกตัวอย่างเช่นด้านสิทธิสัตว์ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเริ่มส่งเสียงและเชิญชวนให้คนเห็นความโหดร้ายของอุตสาหกรรมวัวนมมากขึ้นครับอย่างการเสนอว่าจริงๆแล้วนมวัวเนี่ยมันก็ควรเป็นของลูกวัวคือในการเลี้ยงวัวนมแม่วัวจะต้องถูกผสมเทียมให้มีลูกเพื่อให้มีนมใช่ไหมครับลูกวัวเนี่ยจะต้องถูกแยกออกไปเมื่อคลอดหลายกรณีลูกวัวตัวผู้ไม่จำเป็นก็ถูกไปขุนสั้นๆและก็เชือดเพื่อขายเป็นเนื้อส่วนลูกวัวตัวเมียก็เตรียมมีชีวิตแบบเดียวกับที่แม่มันมีต่อไปหนักไปกว่านั้นครับอายุของแม่วัวอาจจะอยู่ได้ถึง20ปีก็จริงแต่หลายๆกรณีก็ถูกเลี้ยงไว้เพื่อให้นมแค่สัก5ปีพอวัวมันเริ่มแก่เริ่มให้ผลผลิตน้อยก็โดนเชือด แง ถ้าใครสนใจด้านนี้ลองตามต่อได้จากกลุ่มพีต้านะครับ หรือจะเป็นอีกด้านหนึ่งที่พูดเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะบอกว่าอุตสาหกรรมและปศุสัตว์วัวนมเนี่ยส่งผลต่อสภาพแวดล้อมนะไม่ว่าจะเป็นอากาศเสียจากแอมโมเนียที่ส่งผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพได้การสูญเสียและเสื่อมคุณภาพของทรัพยากรน้ำและที่ดินไม่ใช่แค่จากการเลี้ยงแต่จากการเพาะปลูกพืชมากมายเพื่อเป็นอาหารให้มันด้วยเป็นต้นอะไรเหล่านี้เมื่อประกอบกับข้อมูลใหม่ๆที่บอกว่านมวัวอาจไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเพราะว่าสามารถหาสารอาหารเหล่านี้ทดแทนจากอย่างอื่นได้ก็เริ่มมีการเสนอว่าหรือเราควรรับมือกับการบริโภคนมวัวมากมายขนาดนี้กันต่อไปจะทำยังไงดีจะเลิกจะลดหรือจะเปลี่ยนพฤติกรรมกันแบบไหนได้บ้าง ครับ กลับมาที่ความเป็นจริงในประเทศเราครับอุตสาหกรรมนมวัวในไทยไม่ต่างจากที่อื่นบนโลกครับมันเกี่ยวข้องกับทั้งคนกิน แล้วก็คนเลี้ยง ข้อมูลล่าสุดบอกว่าจริงๆแล้วคนไทยกินนมน้อยมากๆคือ18ลิตรต่อคนต่อปีคิดเป็นแก้วก็แค่สัปดาห์ละ2แก้วซึ่งน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของโลกถึง6เท่าหรือเอาแค่ในเอเชียด้วยกันก็ยังน้อยกว่า3เท่าครับส่วนประชากรที่ดื่มนมมากสุดในไทยจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเด็กๆนั่นก็คงเพราะโครงการนมโรงเรียนด้วยแหละครับซึ่งนมโรงเรียนเนี่ยคิดเป็นราวๆ 25% ของการบริโภคนมในไทยและคิดเป็น 40% ของน้ำนมดิบที่เกษตรกรไทยผลิตได้เลยทีเดียวนะครับข้อมูลจากปี 2016 บอกว่าเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวนมลดปริมาณลงมาเรื่อยๆอยู่ที่ราว 16,000 ครัวเรือนครับแต่ผลผลิตกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายถึงว่าแต่ละครัวเรือนต้องมีฟาร์มขนาดที่ใหญ่ขึ้นสอดคล้องกับงานวิจัยชิ้นหนึ่งในปี 2014 ครับที่พบว่าเกษตรกรจะพึ่งพาการเลี้ยงวัวนมเป็นอาชีพได้และเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตจำเป็นต้องมีวัวอย่างน้อย3ตัวคือจะมาเลี้ยงตัวเดียว2ตัวสวยๆเหมือนฟาร์มในหนังฝรั่งแล้วหวังว่าจะหากินกับมันได้เนี่ยก็คือไม่ได้นะครับรายได้ติดลบครับ แล้วลองนึกภาพว่ารายย่อยๆจะลงทุนมีวัว3ตัวกันเนี่ยมันทำได้สักแค่ไหนเชียว ไม่ใช่แค่ผู้คนตรงๆที่เกี่ยวข้อง แต่เมื่อนมกลายเป็นสิ่งพื้นฐานที่รัฐมอบให้เด็กๆ จนกลายเป็น 40% ของนมในประเทศที่ผลิตได้ เรื่องนี้จึงเกี่ยวข้องกับนโยบาย เงินภาษี สุขภาพ และความเป็นอยู่ของคนอีกมากมายครับ ซึ่งเราพอจะเห็นปัญหาของมันได้จากหน้าข่าวมาเรื่อยๆ เช่นกรณีนมโรงเรียนที่โกงกันบ้างแหละ จัดการสัญญาไม่เคลียร์กันบ้างแหละ นมไปไม่ถึงโรงเรียนบ้างแหละ หรือจะเป็นช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมา โรงเรียนหยุด แต่คนขายนมดิบหยุดไม่ได้ แล้วนมที่ได้ก็ไม่รู้จะเอาไปไหน ก็กลายเป็นล้นตลาดถึงขั้นเททิ้งเพื่อประท้วงกันก็มีนะครับ ลี่มาทั้งหมดแล้วเล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ได้อยากจะรีบบอกว่าเฮ้ย เลิกกินนม จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราหรือใครก็ตามในโลกจะเปลี่ยนวิถีการกินครับแต่ก็อยากให้เห็นว่าจากอาหารชนิดหนึ่งที่ถูกให้ความสำคัญมันไปเกี่ยวพันกับอะไรได้อีกเต็มไปหมดเลยข้อมูลที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ Our World in Data ทำการประเมินว่าถ้าเกิดว่าคนทั้งโลกเลิกดื่มนมและเลิกเลี้ยงวัวนมเราจะได้ที่ดินที่ใช้ประโยชน์ได้กลับมาจากพื้นที่เลี้ยงและเพาะปลูกอาหารสัตว์ราวๆ 10 ล้านตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 20 เท่าของพื้นที่ประเทศไทยครับในขณะที่ข้อมูลจากองค์กร WHH องค์กรที่ต่อสู้กับความหิวโหยและความยากจนทั่วโลกให้ข้อมูลว่าพื้นที่การเกษตร 70% บนโลกถูกจัดการโดย 1% ที่เป็นบรรษัทที่ใหญ่สุดในขณะที่การเกษตร 80% ถูกรันโดยเกษตรกรรายย่อย กิจการและอุตสาหกรรมโคนมก็เป็นส่วนหนึ่งในนี้ครับ จากเรื่องดื่มนมเนี่ยคงพอจะเห็นใช่ไหมครับว่าสิ่งที่ครั้งหนึ่งถูกมองว่าดีก็ถูกตั้งคำถามได้ด้วยข้อมูลใหม่ๆและความงอกเงยของสิ่งที่ดีนั้นก็อาจจะมีผลกระทบอีกด้านที่ตามมาด้วยที่สำคัญมันไม่ได้ส่งผลถึงแค่คนที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นแต่มันรวมถึงคนอื่นๆที่แชร์ทรัพยากรของประเทศและทรัพยากรของโลกร่วมกันอยู่ จะดื่มนมหรือไม่เป็นการตัดสินใจของคุณหวังว่าจะสนุกกับสิ่งที่เอาเข้าปากมากขึ้นหลังจากได้ดูตอนนี้นะครับยังไงก็แวะมาคอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Follow กด Subscribe กดกระดิ่งและจะยินดีมากๆที่กดแชร์เพื่อบอกต่อกับคนอื่นๆรักใครให้ดื่มนมอันนี้รู้แต่ถ้ารักยูนี่ไม่รู้ต้องทำยังไง อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ให้ลาดเหรอแค่ดื่มก็พอมั้ง
ไปยังไงวะเนี่ย
กูอ้วกแล้วมั้งเนี่ยนอกจากเด็กๆครับนั่นก็คงเพราะคงคูคาคูคาเล่เล่ ว้า วาสัน วาซานวาซาน